สวัสดีครับ ผมมื้อนี้ผู้บ่าวอินดี้นะครับผู้บ่าวอินดี้ครัวอีสานแล้วก็มาครับไอ้น้องบ๊อบบี้ครัวอีสานนะครับ
ครับผม
มาหาแยงไข่มดแดงกันมื้อนี้ก็ก็สิมีอยู่เนี่ยหั่งอยู่หลายหั่งนะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่ามันสิมีไข่บ่นะครับเอาละครับ ฝากติดตามนะครับเบิ่งเบิ่งนะครับ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับ เด้อพี่น้อง หาอยากหากินเนาะครับเนาะพี่น้องชาวบ้านอีสานเฮา
หาอยู่หากินนี่แหละแม่งจะเฝ้าว่ะมีแต่เมย์ว่ะมีแต่เมย์
มีอยู่ดิ มีอยู่มีอยู่ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ
โอ้บ่ได้ว่ะ มีแต่เมย์ว่ะบ่ได้ว่ะหั่งบ่ได้มีแต่เมย์หั่งบ่ได้เดี๋ยวหั่งเอาหั่งหั่งไงก่อนที่มีไหมบ่มีป่ะเอามีเอามี
อีกสองห้างนี่อยู่ห่าง
เลยลบติดอยู่บ่มีถอยกันถอยกันถอยกันบ่มีบ่มีใครเลยไม่ใช่สั่งบ่